เหมือนกัน วันพรุ่งนี้เป็นวันรวยของเราเลยท่านเหมือนกันนะ วันที่หนึ่งมีนาคม วันพรุ่งนี้นะแล้วก็เป็นวันธงชัยด้วย สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ สังฆทานามิ สัพปริวารานิพร้อมกันยังเอ่ย พร้อมกันยัง พร้อมกันแล้วถวายดอกไม้ธูปเทียนหลวงพ่อไปก่อนนะพานดอกไม้ธูปเทียนถวายหลวงพ่อไปก่อน ดอกพร้อมกันเลย
ใช่ค่ะ มาเป็นน้อง เป็นพี่อุไรวัน ถ่ายบอกพี่ด้วยนะ นั่งไม่สวยไง หมายเป็นนักเรียนกันตัวโตๆตอนนี้ตอนนี้ยังให้กำลัง